คนร่ำรวยเขาใช้เงินกันฟุ่มเฟือยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ภายในคืนเดียว ช่วยอ่านสัญญาด้วยครับ ข้อตกลงนี้จะทำให้คุณมีกำไรเพิ่มขึ้นเยอะเลย ได้เลยค่ะ ไหนขอฉันดูหน่อยสิ งั้นฉันเซ็นสัญญาเลย เอาไปเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ยินดีมากเลยที่ได้ร่วมทำธุรกิจกับคุณค่ะคุณฉาง ตอนนี้ฉันต้องรวยมากแน่นอน แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ทุกอย่างโอเคไหมคะ เราทำสัญญาสำเร็จแล้ว ยินดีด้วยนะคะแม่ ขอบคุณมากนะจ๊ะลูกรัก เราไปฉลองกันดีกว่า เต็มที่ไปเลยจ้า ดูนี่สิ ตัวเลขเนี้ยมันใช้ไม่ได้เลยนะ แต่พวกเราก็ทำได้ดีอยู่นะ เวเนซ่า คุณช่วยดูตารางนี้หน่อยได้ไหม ไหนก็ดูเองสิ แล้วเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ ตั้งใจทำงานกันนะ พวกเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะคุณเบลลี่ ฉันไม่สงสัยเลยล่ะ ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้พวกเธอด้วย นี่อะไรเหรอครับ ของของคุณมาส่งแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ เอาเก้าอี้ใหม่เข้ามาได้เลยจ้ะ ตอนนี้เวลาที่ทุกคนทำงานก็น่าจะสบายขึ้นนะ ว้าว มันนุ่มมากเลยอะอ๋อ ฉันก็มีเก้าอี้ของฉันเหมือนกันจ้ะ ขอบคุณมากเลยนะ นายไปได้แล้วล่ะ ทุกคน นี่ยังไม่หมดนะ ดูข้างในถุงพวกนั้นสิ ไม่จริงอะในนี้มีเงินเต็มไปหมดเลยเหรอ นั่นคือโบนัสของพวกเธอ โอเค พอได้แล้ว ใจเย็นกันก่อนนะ พวกเรามีงานต้องทำกันอีกเยอะเลย เขาทำอะไรของเขาอะ <laughs> เขานี่ตลกจริงๆเลยนะ ดูเขาสิ <laughs> ฉันชอบวิดีโอนี้จังเลย คุณเบลลี่คะ ช่วยเซ็นตรงนี้ด้วยค่ะ เรื่องด่วนเหรอจ๊ะ อ๋อใช่ เอกสาร โอ้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่มันตลกมากเลยอะมีอา ช่วยแม่ทีสิ ก่อนที่เครื่องสำอางจะพังหมด คนรวยเขาก็มักจะใช้เงินในการเช็ดน้ำตาแบบนี้แหละ แม่เห็นไหมคะ บริษัทของเราล้มละลายแล้วเหรอเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงอะการสูญเสียเงินทั้งหมดเป็นฝันร้ายของผู้คนรวยน่ะ แม่คะ ตื่นก่อนค่ะ งั้นผมขออันนี้ไปนะ ผมต้องยึดทรัพย์ทั้งหมดของคุณไปด้วย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ลูกรัก ตอนนี้พวกเราไม่มีเงินแล้วล่ะ โอ้โหพวกเราไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถึงเวลาไปเรียนแล้วว่าแต่มื้อเช้าของฉันอยู่ไหนนะ คนรับใช้ลืมไปตอนนี้พวกเราจนแล้วนี่นาอรุณสวัสดิ์จ้ะลูกรักแม่คะหนูต้องกินข้าวก่อนไปเรียนนะ โอ้ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ไม่นะตู้เย็นก็ไม่มีอะไรแล้วด้วยรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ในนี้ก็ไม่มีเหรอเนี่ย ของกินของพวกเราหมดแล้วเหรอคะหนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะแต่คุณแม่ไม่ยอมปล่อยให้ลูกสาวของเธอทนหิวหรอกนะเดี๋ยวแม่ไปหาอาหารเช้ามาให้ลูกเอง ระวังตัวไว้นะพวกสัตว์ป่าทั้งหลาย ไหนมาดูหน่อยซิว่าแถวนี้มีอะไรบ้างฉันทำไข่คนก็ได้นี่นา ช่วยด้วย ฉันนี่โชคดีจังเลยนะ นี่มันกลิ่นอะไรอ่ะโอ้ผลไม้สดใหม่เหรอ นี่เอาไปทำของหวานได้ มีส้มด้วยอ่ะใช่เก็บอันนี้ไปด้วยดีกว่าฉันนี่มันโชคดีจังเลย
Wow.
มีอาตื่นได้แล้วจ้าแม่ทำอาหารเช้ามาให้แล้วขอบคุณมากเลยนะคะแม่อะไรติดหน้าแม่อะคะอ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้าแน่ใจเหรอคะก็ได้ค่ะงั้นหนูกินแล้วนะคะ กินเสร็จแล้วเหรอจ้าอย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะขอบคุณมากเลยนะคะยินดีมากเลยจ้ะลูกหวังว่ามันจะอร่อยนะแม่เนี่ยเจ๋งที่สุดเลยค่ะ สุดท้ายฉันก็ได้พักผ่อนสักที เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยทำไมในนี้มันร้อนจังเลยอ่ะมีอาใครให้ลูกเอาแตงกวาไปเนี่ยนี่มันอาหารเย็นของพวกเรานะ แม่คะหนูอยากทำที่มาร์คหน้า อะไรกันเนี่ยนี่มันสปา DIY หรอแบบนี้ต้องจ่ายค่าไฟเยอะเลยมั้งเนี่ยมีอาแม่บอกให้ช่วยกันประหยัดไงก็ได้ค่ะหนูเข้าใจแล้ว หนูไม่อยากจะคุยกับแม่แล้วลูกรักเป็นอะไรเหรอจ๊ะดูชุดเก่าๆพวกนี้สิคะหนูอยากได้ชุดใหม่อ่ะ ระวังนะครับที่รัก ฉันเกือบทำรองเท้าคู่ใหม่ของฉันเปื้อนแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผมรู้แล้วว่าจะต้องทำไงคุณเป็นสุภาพบุรุษสุดๆเลยค่ะ แบบนี้น่าจะ work นะ มีอาหนูชอบแจ็คเก็ตตัวนี้ไหมล่ะลูก มันอย่างกับผ้าถูพื้นเปียกๆเลยอะค่ะโอ้โหเอ้ย เดี๋ยวเราก็ทำให้มันแห้งได้ เขาตกเก้าอี้ไปเลยตอนที่เขากำลังนั่งประชุมอยู่เลยอะนี่มันตลกมากเลยนะ หนูเกือบร้องไห้แล้วเนี่ยตลกมากเลยนะคะแม่นี่ของที่คุณสั่งค่ะอย่าลืมกลับมาอีกนะคะชีวิตของฉันนี่เศร้าจังเลย โอ้ฉันทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนี่ ยิ้มเลยนะ โอเคคนต่อไปมาเลยค่ะฉันดีใจมากเลยที่ได้ช่วยคุณค่ะ หนูชอบรายการนี้มากเลยพวกตัวน้อยเขาน่ารักมากเลยเนาะ ไม่เอาแบบนี้นะ นี่มันต้นไม้สุดโปรดของฉันนะ ไม่อย่าเอาทีวีไปนะเดี๋ยวก่อนนะแม่คะบอกพวกเขาสิคะ แล้วตอนนี้พวกเราจะดูอะไรกันน่ะ ไฟก็โดนตัดด้วยเหรอเนี่ยไม่เป็นไรยังไงก็ยังเหลือไฟฉายอยู่ ในป่าลึกต้องห้ามแม่คะแม่ทำอะไรอะ่ะมีชีวิตมหัศจรรย์ซ่อนอยู่ ว้าวนี่มันโรงหนังที่ใช้เงาเหรอไอเดียนี้เจ๋งไปเลย คุณไม่จำเป็นต้องร่ำรวยเพื่อที่จะมีความสุขด้วยกันหรอกนะ แม่คะแบบนี้มันเจ๋งมากเลยล่ะแม่ดีใจมากเลยที่หนูชอบ โอ้ฉันหิวจังเลยอะ ว่าแต่คุณแม่อยู่ไหนนะ แม่คะแม่มีอะไรให้หนูกินไหมอะ แน่นอนจ้าลูกรักวันนี้เราจะมีมื้อเย็นเพื่อสุขภาพกันแหมก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยอะเนาะ หวานมากเลยล่ะ แต่หนูยังหิวอยู่เลยอะ เดี๋ยวหนูก็กลายเป็นหมูอ้วนหรอกลูกก็รู้ใช่ไหมว่าเราไม่มีเงินซื้อของเยอะๆหรอกนะหนูอยากไปกินข้าวที่ร้านอาหารน่ะงั้นก็ไปเลยแล้วอย่ามาร้องนะก็ได้แล้วแม่จะได้เห็น พาสต้าเนี้ยดูอร่อยมากเลยอะมาแล้วค่ะ พนักงานเสิร์ฟจ๊ะเร็วๆหน่อยได้ไหม อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะกินให้อร่อยนะคะแล้วพาสต้าของแฟนฉันอยู่ไหนอะโทษทีนะคะเดี๋ยวหนูกลับมาค่ะ อ๋อฉันอยากลองชิมมันจังเลยโอ้ไม่นะ สงสัยวันนี้พวกเราจะไม่ได้กินมื้อเย็นกันแล้วล่ะ ที่นี่ใหญ่มากเลยอะ ว้าวชุดนี้สวยมากเลย แม่คะมานี่หน่อยสิคะ มีอะไรเหรอจ๊ะลูก แม่ซื้อชุดนี้ให้หนูหน่อยได้ไหม มันก็สวยอยู่นะแต่มันแพงมากเลยล่ะแต่แม่คะ มันมีส่วนลดด้วยนะ โอ้ลด 50% เลยเหรอ ไหนดูซิว่าพวกเรามีเงินเท่าไหร่ หนูอยากได้ชุดนี้มากเลยอะ ขอโทษนะจ๊ะลูกรัก วันนี้ฉันโชคร้ายจังเลย มีอาแม่มีไอเดียแล้วล่ะมาช่วยแม่ทีสิ เอ้าหุ่นตรงนี้ไปไหนแล้วนะลูกใส่ชุดนี้แล้วสวยมากเลยจ้าใช่สีนี้เหมาะกับหนูมากเลยนะคะ จริงด้วยจ้า เงียบเลยนะหุ่นต้องไม่คุยกันสิ การถักไหมพรมมันไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คุณเห็นหรอกนะ แม่คะ หนูมีข่าวดีมาบอก หนูซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ถูกด้วยล่ะ โอ้โหจริงหรือเปล่า ไหนแม่ดูหน่อยสิ งั้นเราต้องการกำไรอีก สวัสดีค่ะ ฉันขอซื้อลอตเตอรี่100 ใบไปเลยค่ะ สวัสดีจ้า คราวนี้ฉันต้องกลับไปรวยแน่ๆ ไม่ถูกอีกแล้วเหรอ เหลือใบสุดท้ายแล้วอะ โอ้โห ไม่เห็นจะ work เลยอะ เราต้องการพนักงานใหม่นะ ไปทำงานกับฉันไหมล่ะ บ้านของผู้หญิงที่บริษัทล้มละลาย มันก็ไม่ได้ดูหรูหราเท่าไหร่หรอกนะ ที่นี่ไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ ถุง bean bag นั้นยังอยู่ด้วยเหรอนะ ใช่ ฉันเจอเงินแล้วล่ะ ฉันรวยแล้ว คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน